ชาวลัคนาราศีมังกรในปี สองห้าหกเก้า ปีที่ดาวพฤหัสเองนั้นเล็งลัคนาราศีของคุณ แล้วก็มีอยู่หลายๆช่วงที่ดาว สี่ห้า ดวงไปกองกันอยู่ในเรือนการงาน จึงเป็นปีแห่งความสำเร็จความรุ่งเรือง ปีที่ตัวคุณเองนั้นได้ก้าวขยับตัวเอง ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงขยับโยกย้ายแล้วดีกว่าเดิม มกราคมอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกหน่อย บริหารการเงินให้ดี กุมภามีนาการงานจะมีความสำเร็จ มีช่องทางใหม่ๆที่เอื้อให้คุณเองนั้นได้หยิบจับเอาโชคดีเป็นกำไรกำไรกลับมา เมษายนนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องกระตือรือร้นกับการทำงานหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบตัวพฤษภามิถุนาช่วงนั้นการงานดีมากๆกรกฎาสิงหางานจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็มีความสำเร็จดีกันยาตุลาปัญหาจุกจิกจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง และพฤศจิกาธันวานั้น มีข่าวดีในเรื่องของการงาน มีคนให้การสนับสนุนใครที่จะขยับ พาตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆในเรื่องของงานก็มักจะนำพาเอาความสำเร็จลาภผลที่ดีมาให้ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในปี สองห้าหกเก้า นั้นผมได้เกริ่นไปแล้วว่า ดาวพฤหัสทรงคุณเป็นมหาอุดเล็งลัคนาราศีของคุณ นอกจากได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วยังได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์พระตาฮินดูชั้นสูงที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค ดาวใดที่เป็นเกษตราธิบดีหรือเป็นมหาอุดแล้วอยู่ในภพหนึ่ง สี่ เจ็ด หรือสิบกับลัคนาก็ได้ปัญจมหาบุรุษโยค เช่นชาวลัคนาราศีมังกรที่พฤหัสเล็งลัคเป็นมหาอุดก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยค มีชื่อเสียงมีความสำเร็จ ถ้าเป็นพื้นฐานดวงหมายถึงความมั่นคงความสำเร็จและเป็นบุคคลที่โชคดี ถ้าเป็นดวงจรแบบนี้ก็จะนำพาเอาความสำเร็จความรุ่งเรืองความปิติความแฮปปี้เงินทองมาให้